ทุกชีวิตพี่น้อง ทุกชีวิตก็หากินรถเข็นผลไม้พี่น้องเอ้ย จักทุ่มจะว่านี่4 ทุ่มกว่า รถเข็นผลไม้ยังเข็นขายเซ้ยอยู่ ตอนนี้ ผมอยู่ถนน แถวร่องเมืองบรรทัดทองนะครับ ตอนนี้เวลา4 ทุ่ม 12 นาทีบ่4 ทุ่ม 12 นาทีนะฮะ เป็นคืนวัน เสาร์ ที่ 25 พฤศจิกา 66 นะ พานักท่องเที่ยว ไต้หวัน <coughs> เพิ่นมากินไอ้ อาหาร อยู่ร้าน JO เนาะพี่น้องเนาะถนนบรรทัดทอง มื้ออื่นก็ส่งออกครับ เบิ่งความดิ้นรนของมนุษย์เราเนาะ คนขวักไขว่บ่มีกลางวันกลางคืนน่ะนะครับ บ่มีเวลา หลับเวลานอนบ่มีกลางวันกลางคืนต้องทำมาหากินกันตลอด กลางคืนก็อีกอาชีพหนึ่งก็เป็นอาชีพกลางคืน กลางวันก็อีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพกลางวัน บ่คือสมัยก่อน <coughs> แม้แต่บ้านนอกก็คือกันเดี๋ยวนี้ ต่างจังหวัดก็บ่มีกลางวันบ่มีกลางคืนคือกันพู้น เลายังเข็นของขายเสยอยู่พู้นผลไม้เลา อาชีพ มีทั้งกลางวันกลางคืน สมัยก่อนนี่เฮ็ดกันตั้งแต่กลางวันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำมาหากิน บ้านนอกบ้านนาก็คือกัน ทุกมื้อนี้ ขนาดหากินขนาด หามรุ่งหามค่ำกลางค่ำกลางคืนก็ยังบ่ได้เซาก็ยังบ่พอกินอีกนะ นี่ก็อีกอาชีพหนึ่งนี่อาชีพหยังล่ะนี่ กำลังเลิกงานบ่เนี่ย ตะลิโตนพี่น้องเอ้ยแต่ละคน ตะลิโตน <laughs> เจอกันแทบมา เอ้อเอาเวลาใดไปนอน <coughs> บ้านกับอีกอย่างหนึ่ง ไปเห็นแถว สถานีรถไฟแถว ดอนเมืองแถวหยังจั่งซี้ ขี่รถไฟมาเนาะ ตี 4ตี 5นี่เด็กน้อยนักเรียนหรือว่าคนนี่ ไปทำการทำงานออกมานั่งท่ารถไฟแล้ว โอ้เบิ่งติรถเข็นผลไม้ โอ้ย โอ้ แสงมันปรับอยู่นี่นี่เอง กำลังเห็นแสง อ่ะ มาเว้ากันต่อ อย่าว่าแต่เขา เจ้าของคือกัน ผมคือกัน ทุกชีวิตก็ต้องดิ้นรน ที่จริงมนุษย์อยู่ได้ญ้อนปัจจัยสี่แค่นั้นเดะ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย สี่อย่างแค่นั้น แต่ว่ามนุษย์มันก็เกินไป มันใช้เกินปัจจัยสี่นะ อาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัยนี่เป็นแค่นี้สี่ปัจจัยหลักของชีวิตมนุษย์ ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้ว แต่ว่าบ่แล้ว สังคมทุกมื้อก็ต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวก บ่ว่าสิเป็นรถรา ม้าช้าง เป็นโทรศัพท์ โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น เพื่อหยัง เพื่อมาสนองกิเลส กิเลสหยัง กิเลสคือความบ่พอ จริงๆ นี่มนุษย์นี่เป็นตัวทำลายเลยนะ กิเลสคือความบ่พอ สมัยก่อนนี่ไปไสมาไสก็ต้องย่างเอา รถก็บ่มี สมัยผมเป็นเด็กน้อยยังมอเตอร์ไซค์หาเบิ่งก็ยาก จักรยาน จักรยานนี่สิหลาย มอเตอร์ไซค์นี่น้อยๆ บ่ค่อยมีกันดอก <coughs> ต้องยืมกัน ยืมก็ยืมยากๆ มอเตอร์ไซค์ก่อน ทุกมื้อนี่มีเฮือนละสองสามคันก็มี อยู่กันไปตามสมมุติของโลก ตอนนี้ผมก็สมมุติว่าเป็นพ่อของลูก เพราะว่าผมก็บ่ได้มีเมีย ก็สมมุติว่าเป็นพ่อตอนนี้ ในฐานะทางโลกก็สมมุติว่าเป็นพ่อ ก็ทำสมมุติเจ้าของไป จนกว่า <coughs> สิเบิดลมหายใจก็เบิดสมมุตินั่นล่ะ ทำหน้าที่ของพ่อ อันนี้ก็กว่าเขาจะกินแล้วก็น่าจะประมาณ5 ทุ่มอยู่มั้ง5 ทุ่ม ก็ไปส่งอยู่ที่พักข้างสน.บางรัก กว่าผมจะได้นอนผมไปนอนอยู่เจริญนคร61เป็นลานจอดรถ เสียค่าจอด100เขามีหม้องให้อาบน้ำมีห้องน้ำเรียบร้อยสะดวก เบิ่งสังคมทุกมื้อนี่ก็ เป็นสังคมที่บ่ค่อย มีศีลมีธรรม ขอแต่ว่าให้เจ้าของได้ก็แม่นพอแล้วทุกมื้อ การทำมาหากินคือกันก็เอารัดเอาเปรียบ กันคือกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกวงการ เอาเปรียบกันเนี่ยเนาะ <coughs> พักผ่อนบ่เพียงพอ ปาร์ตี้นี่4 มื้อ5 มื้อล่ะ นอน <coughs> ดึกมื้อละ2-3 ชั่วโมงได้นอน เป็นคือสิไข้เนี่ยเจ็บคอแล้วบ่นี่ โอเคครับผม บันทึกชีวิตประจำวัน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดดงแข โอเค